เอาละครับผมก็กล่าวสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมนะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง WICHAYA 07นะครับผมนะและตอนนี้คุณก็อยู่กันในเกม Dream League Soccer 2021 กันเหมือนเดิมนะครับผมนะในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่นในโหมดออนไลน์นะครับผมนะในอีเวนต์นี้เลยนะครับผมนะซึ่งอีเวนต์นี้นะครับผมเราต้องชนะทั้งหมด 4 นัดนะครับผมถึงเราจะได้รางวัล อันที่ 1 เลยนี่นะครับผมได้ตังค์เป็น750แล้วก็ได้การ์ดค้นหานักเตะสีทองนะครับผมนะซึ่งการเล่นเนี่ยนะครับผมถ้าเราแพ้เนี่ยก็คือจบเลยนะครับผมนะก็คือห้ามแพ้นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งผมเนี่ยได้ทำการเล่นไปแล้วนะครับผมแมตช์หนึ่งนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาเล่นนัดต่อไปกันเลยดีกว่าไปกันเลย เราเจอกับทีม 5 ดาวนะครับผมนะ ก็ผมอาจจะไม่พูดเยอะนะครับเพราะว่า ใช้สมาธิเล่นนะครับผมนะ มาเลยนะครับ คุณอังเกโร เอาเมสซี่หลุดอย่างนี้ซัดเลยแล้วกัน ยังเซฟไปได้ครับ เอาเบเดโดมาเปิดมุมดีกว่า เบเดโด เปิดมาลูกนี้ถึงอังเกโรโหโดนโขกทิ้งออกไปก่อนครับ เมสซี่ เบดาโด ตบกลับมาข้างใน กูอังเกโร เรียบร้อยครับนำไปก่อนครับ 1-0 อังเกโรครับ เมสซี่มาแล้วแทงมาลูก มาเลซัดเลยแล้วกัน
A chance to have a better look here. The players are tussling for position. What corner will we see here?
มา เบเดโดมาเปิดมุม เปิดมา มาเลส โรดี้เรียบร้อยครับผม 2-0 ครับ
Look what it means to the player. He'll be hoping to add more to his tally.
ดูครับโรดี้ครับยิงเสาแรกเลยครับ เบนเซม่าโอ้โหฟาว
He's so good with his free kicks. This is a real scoring chance.
เฮลิเคนครับเอาไง ยิงเลยครับ ออกไปครับหลุดกรอบ มาเลส เปิดมาลูกนี้หลุดมาอีกแล้ว ส่งไปอังเกโลโหหลุดอย่างนี้ยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับผม 3-0 ครับครึ่งแรก
The replay will give us a closer
นะครับดูมาเลสโอ้โห อย่างสวยครับส่งมาลูกนี้ เอ้ย โอ้เรียบร้อยเลยครับ โดนยิงคืนมา1ลูกนะ มาต่อกันครึ่งหลังต่อครับมา เบนเซม่า หลุดอย่างนี้ เกือบไปแล้วครับ เรียบร้อยครับหมดเวลาไปครับ ทีมผมก็ชนะไป 3-1 นะครับผมนะ กูนาเกโร่นะครับยิงไปนาทีที่ 17 กับ 45 นะครับผมแล้วก็โรดี้ยิงไปนาทีที่ 32 นะครับผมนะกุนอังเกโร่ก็เป็น Match of the Match ไปครับนัดนี้ มานะครับ มาครับนัดที่ 3 นะ โรดี้ครับ เดราโด ผมใช้นักเตะชุดเดิมเลยนะ จากนัดที่แล้ว
Finds his teammate.
เกือบไปแล้ว เกือบโดนโอบาเบยังยิง เปิดมาครับ โรดี้ส เมสซี่โอ้โหทำไมเมสซี่กูช้าจังวะ เปิดมา ไม่ถึง เอาเบลาโด ดิยัสมาเลสครับ อาสมาเลสว่าไง ล็อกหนึ่งทีเรามาอังเกโร เรียบร้อยครับ ยิงหน้าปากประตูครับจ่อๆครับไม่เข้าก็ให้มันรู้ไป มาครับต่อกันในครึ่งหลัง โอ้เกือบครับซาร่าปั่นลูกนี้ครับ ไอสเตอร์ลิงข้างในมาเลสล้ำหน้าหรือเปล่า ล้ำหน้าก่อน กุนโดกันซัดลูกนี้ เหินข้ามคานไปครับ เปิดข้ามมา เอาฟิโฟเดนเอ้ย ไม่ได้ หมดเวลาไปครับ นัดนี้ก็ ชนะไปครับ 1-0 นะครับผมนะจากกุนอัลเกโรครับนาทีที่ 41 นะครับผมนะ ก็แมตช์นี้ Match of the Match นะครับเป็นของกุนอังเกโรนะครับผม นัดสุดท้ายนะครับผมนัดชิงเนี่ยเดี๋ยวผมเอานักเตะลงตามนี้นะครับผม 11 ตัวจริงนะครับผมนะ เราน่าจะเจอทีมโหดนะครับผมนะมีการ์ดดำด้วยนะครับ มาดูกันว่านะครับผมจะชนะหรือเปล่านะ คริสเตียโนโรนัลโดครับ โรนัลโดมาโอ้โหถึงเมสซี่ครับข้างในมีตรงกลางจุดนัดพบอังเกโร
Swarming, and rightly so. Great start.
อังเกโรครับยิงเปิดประเดิมไปครับ1ลูกครับโรนัลโดครับมา ส่งมาได้สวยครับ
Here's Ronaldo.
โรนัลโด เอ้ยแล้วทำไมหลุดเอ้ยทำไมหลุดอย่างนั้นน่ะ เรียบร้อยเลยครับ 1-1 โอ้โหแล้ว โอ้โดนแล้วบ้างเนี่ยโอ้โห โดนแน่เลย โอ้ 2-1 เลยครับก่อนหมดเวลาครึ่งแรก ราฮิมสเตอร์ลิงครับ อังเกโลหลุดอย่างนี้อังเกโลหลุดอย่างนี้ข้างหลังมีตบกลับมา ไม่ถึงครับ ตัวสกัดไปก่อนครับเมื่อกี้ กิลลิตครับ โอ้โหเสียบอย่างนี้เลยจานฟ้าดิ ใบแดงไปเลยจาน
Now to take the free
เดอะบอยครับ โอ้โหยังจะยิงเลยเมื่อกี้โดนสกัดก่อน
Going forward. Lovely passing here. Well timed there. Great defending.
เดอะบอยครับอ้าวเดอะบอยหลุดมาอย่างนี้ตรงกลางมีครับ ไม่ถึง สเตอร์ลิงซัดเลย เข้ามือครับ อัลเกโร มาแล้วครับหลุดมาอย่างนี้เมสซี่ล้ำหน้าหรือเปล่าครับ ไม่ล้ำด้วยครับไม่ล้ำยังไง ข้างในมีเดอะบอยเรียบร้อยครับ
Look at that tidy finish there.
2-2 ครับตามมาจากเควินเดอะบอยครับ โจคาเซโลครับ มาครับทุ่มมาสเตอร์ลิง ข้างในมีอยู่ อัลเกโรโอ้ย เสียโอ้ย 3-2 ครับ
And his hard
พลิกกลับมานำครับ
have paid off there as he finds himself on the score sheet.
โอ้ดูเขาเสียบครับแต่โดนบอลครับแต่ซิลบายังได้บอลครับ ส้มหล่นครับมาถึงซิลบาครับครับ ซิลบาหลุดอย่างนี้ครับยังไงตรงกลางมีอาเกโร หักเยอะเกินไปหน่อยครับ หลุดออกไป โล่งๆเลยครับเมื่อกี้ โอ้โดนแล้วมั้งเนี่ย จานล้ำหน้า เอ้ยจานข้างใน โอ้โหเรียบร้อยเลย 3-3โอ้โดน 3-3 เลยครับ โรนัลโดเขา 9-9 อ่ะ โอ้หลุดอย่างนี้เลย ไปเสมอไปแล้วกัน ต่อเวลา ครับ แมตช์นี้เดือดครับแมตช์นี้เดือดจริงนะครับ เนี่ย โอ้จุดโทษครับ โอ้ลุ้นจุดโทษครับนะ ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรนะถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรครับนะ ผมเอาคุณอากิโร่มายิงก่อนเลยแล้วกัน ยิงเลยโอ้โห ไม่เข้าอ่ะ โรนโด โอ้โห เฮ้ยทำไมเซฟไม่ถึงอ่ะผมก็เซฟถูกทางแล้วนะเมื่อกี้ อะไรวะ ได้อยู่ โอ้โห จบเลย โอ้โห ว่าผมแพ้แล้ววะ ผมเซฟจุดโทษไม่เก่งด้วยวะ ได้อยู่ ไอ้โอ้โหกูเผลอยิงโอ้โห ผมเผลอยิงโอ้โหมือไปโดนปุ่มโอ้โหเรียบร้อยแล้ว โอ้แพ้ครับ โอ้โหเมื่อกี้มือผมไปโดนปุ่ม โอ้โหจบเลย